Ruvie สวัสดีครับ อยู่กับผม Ruvie นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีหรือเปล่า เพราะวันนี้นะครับ เรากลับมาเกมโปเกมอน Renegade Platinum นะครับ ขอโทษที่หายไปนานแล้วเนาะสำหรับเกมนี้ กลับมาแล้ววันนี้ผมหายไปเก็บเวลมานะ แล้วก็มีธุระมากมายเนาะเหมือนเดิม แล้วก็ขอบคุณสำหรับยอดวิวที่เยอะมากๆนะครับ 200 วิว <laughs> เยอะมาก โอเค คือ part ที่แล้วครับ เรายังไม่ได้ยุ่งกับโปเกมอนตรงนี้เลยเนาะ เราก็จะมาจับตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฮันนี่ฟุตไม่ฮันนี่ฟุต <laughs> แล้วก็มาจับในตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผม ไปลุย โอ้โวบีดจริงๆได้อิลูมิเซ่มากกว่านะ แต่ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มีครับ ผมได้ไปทำการเก็บเวลมอนมา เกือบทุกตัวแล้วแหละ เหลือ2ตัวเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเก็บไปละ เดี๋ยวผมจับแป๊บนึงนั่น เอาขี้อีก โอ้ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ถือว่าโชคร้ายไป เคราะห์ร้ายไป อุ้ย มีเสียง อีจิ๊กจอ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 กจิ๊ก ใช่เลยนี่ โอเค โอเค สตาร์ลี่เก่งนะครับ เราจะใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆ เพราะว่า สตาร์ลี่นี่ใช้ผ่านยิมได้นะครับ ก็ตอนนี้เรียกว่ามีคอนเทนต์ในหัวมากๆเลยนะครับ มีหลายอย่างมากมายเลยคอนเทนต์ในหัวเนี่ย แล้วก็ แต่ว่าไม่มีเวลา <laughs> ทำแค่นั้นเอง เพราะว่า ธุระเยอะ ธุระเยอะมาก ชื่อ สตาร์โป้ไป เอาเป็นว่า ผมยังไม่เอาเข้าร่วมทีมแล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไป ตีทีมพลาสมา ไม่ใช่ทีมพลาสมาเดี๋ยวไม่ใช่ทีมอะไรนะ ทีมกาแล็กติก ทีมกาแล็กติกกันก่อน แล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะมาตียิมกัน ผมยังมีคอนเทนต์ในหัวเยอะนะ แล้วก็มีคอนเทนต์โปเกมอนคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาด้วยเนาะ แบบเอาเรื่องอะ มา อุ้ย สวัสดีเพื่อน ไม่เจอกันนานเลยนะ แบรี่ แบรี่นะ พาไปดู รูปปั้นอันทรงเกียรติ โอ้ เอาละ นี่คือเอเทนาโปเกมอน รูปปั้นนะครับ เป็นรูปปั้นของเอเทนาโปเกมอน ที่ดูแลเรื่องกาลเวลาและ จักรวาล Pardon me stand aside เพื่อเราจำได้บอกว่าคือใคร เหมือนจะจำไม่ได้นะ เอาล่ะฟังนะ ให้หลบการโจมตีของศัตรูนะครับ ไม่รู้คุยเรื่องอะไรแต่ว่าไม่เป็นไรฮะช่างมัน เราไปทีมพลาสมา โอ้ เจอซินเทียฮะ โหนั่นมันคนที่ถือโปเกเด็กใช่ไหมน่ะ ขอโทษนะเธอชื่ออะไรเหรอ อ้าวดอนสวัสดีสวัสดีครับ ฉันชื่อซินเทียนะเป็นเทรนเนอร์เหมือนเธอนั่นแหละ ฉันกำลังศึกษาเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของโลกโปเกมอนนะหมายถึงโบราณคดีนะประมาณนั้น เอาล่ะที่นี่คือเอเทนาซิตี้นะครับมีรูปปั้นของโปเกมอนในตำนานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ดูแล้วใช่ไหม มันเป็นโปเกมอนที่มีความแข็งแกร่งอย่างมาก ใครจะไปรู้ล่ะนะอาจจะได้เจอเขาในตอนเดินทางอยู่ก็ได้เพื่อไปโปเกเด็กกันนะ เอาล่ะฉันรู้แล้ว ลองเอานี้ไปสิเผื่อจะช่วยได้นะ M01 โอเคขอบใจมาก ฟังนะ มันเป็นท่าคัดน่ะโอเคขอบคุณมากที่บอกครับ <laughs> ไปแล้วไปไหนก็ไปไป เอาล่ะมีอย่างนึงนะ ฝากทักทายโปรเฟสเซอร์โรแวนด้วยบายบาย แล้วไม่มาช่วยเราตีหน่อยเหรอที่จริงถ้าซินเทียมาจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ๋อมันยังไม่ได้หรอ อ๋อ โอเครู้เรื่อง มันให้เราไปตียิมก่อนนะครับ ถ้าอย่างนี้น่าจะเก็บเวลน้องสตาร์โป้ไม่ทันนะ แต่ว่าที่ผมกำลังคิดอยู่ก็คือเราจะชนะยิมหรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่าเราจะทำเต็มที่แล้วกันเนาะ โอเคได้ซันสโตนมาครับ อ้าวสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างกับเรื่องแชมป์มานะ ขอโทษที่บอกนะว่าเขาไม่อยู่อินเวเดอร์ เขาไม่อยู่นะเขาไปที่ไหนฮะเขาไปที่รูท216ไปหาโปเกมอน type พืชนะครับ MT Connect เดี๋ยวกูลองไปดูดูแล้วกันนะเพื่อน แล้วผมก็ได้ฟอสซิลมาด้วยนะครับได้ฟอสซิลมาเต็มเลยนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู ผมได้มาจาก บ้านข้างๆของโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับถ้าใครเล่นอยู่แล้วยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ไปเอามาได้ ก็ดีครับมีโปเกมอนเพิ่ม เอาล่ะเรามาที่ถนน216เฮ้ยตัวนี้จับได้ตัวหนึ่งไป อุ้ยเก่งๆสวาบูผมชอบตัวนี้ โอเคผมเป็น fairy ด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ชื่อสวาบรูครับ ไม่สวาบูดิชื่อสวาโป้ ตั้งง่ายๆไปอย่าไปคิดเยอะ บอก18อีกแล้วค่อยไปออก ตัวที่โดนเตะออกก็คือ นี่ครับ ออกไปก่อนหนึ่งตัว จริงๆแค่นี้ก่อนก็ได้นะ แต่ว่าโป้เก่งนะครับแต่ว่ามันซ้ำที่ แต่จริงๆใช้ตีมก็โอเคนะ ชั้นนี้เราจับได้อีกตัวนึงครับ เฮ้ยสวยเคแฟรี่ ผมสกาวไปมันไม่น่าตายมั้ง อย่าตายเถอะขอร้อง โอ้เดี๋ยว special def มึงสูงไม่ใช่หรอ แย่ละมอนเราไม่เพิ่มครับตอนนี้ เราเสียเปรียบนะอย่างนี้จริงๆมันจับได้อีกหลายที่เลยด้วยซ้ำ คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่า gen คือมันมีถึง gen ไหนอะ เฮ้ยเราจับได้เนี่ยมันคนละชั้น อ้าว เบลดำซะด้วยเดี๋ยวเราต้องใจเย็นๆครับเราต้องใจเย็น โปเกบอลครับไป อ้าย สักที กว่าจะได้ โอ้เสียไปเยอะมากครับเสียไปเยอะมากจริง บอลเกือบหมดอะ ทิวไซชิกโอเค เพราะว่าเก่งแน่นอนในตัวเนี้ยเอาอีกแล้วเอ้ยอุ้ยแล้ว เดี๋ยวไปเหมือนสตาร์ตัวอีก เบลโป้อะ อันนี้มันคือรูอะไรอะเดี๋ยวลองเข้าไปดูดิ โอ้ ได้แค่เทมมา มีมอนไหม ไม่มีเลยเหรอ มันจะไม่มี โอเค ถึงแล้ว ไหนดูซิอยู่ตรงไหน รูท216คือไม่อยากไปไกลมากอะ โอ้ยได้อยู่นะเวล18 สโนเวอร์ฮะ เดี๋ยวผมจับแป๊บนึงแล้วกันนะ โอ้กว่าจะจับได้ หลับไปกี่ตัวเนี่ย หลายตัวเลยนะ ชื่อสโนโป้ แล้วเพิ่มมาอีกตัวครับมอน หลับไปหลายตัวอยู่อะ หลับไป3ตัวครับ Super Potion ครับ ทีนี้เราจะไม่รู้ไงว่า ไอพวก ไอ gym leader อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาก่อน สรุป part นี้ได้มาหา gym leader ว่ะ <laughs> เดี๋ยวเรา เอา น้องเบลโป้ขึ้นนำแล้วนะครับ เก็บเวลน้อง ถึงจะกลัวๆหน่อยก็เถอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจออะไรน่าสนใจผมตัดให้ดูแล้วกัน โอ้ย เจอสักที กว่าจะเจอนะฮะ เจอเทรนเนอร์ไปหลายคนเลยอะ ก่อนคุยเดี๋ยวคุยคนอื่นก่อนดิ Better day but relax ไม่ you say at home โอเค จะไปฮิวกันนะฮะ thank you ครับ ฉันไม่มีติ๊กแฟตนะ ติ๊กแฟตนี่คือ ability นะครับ เหมือนกับโปเกมอน ฉันไม่มีท่าติ๊กแฟต ability ติ๊กแฟตเหมือนกับโปเกมอนอะนะ นั่นแหละทำไมฉันถึงแบบว่าต้องใส่ เสื้อที่หนาขนาดนี้ นายรู้อะไร ability กับติ๊กแฟตหรือเปล่า มันทำให้ ลด damage ครึ่งหนึ่งใน Ice Type และ Fire Type ด้วยนะ โอเค thank you ฮะวันหลังไม่ต้องบอกครับ โอ้ สวัสดีเทรนเนอร์ เยี่ยมไปเลย ฉันก็เป็นเทรนเนอร์เหมือนกันนะ ฉันฝึกIce Type Technician อยู่ ฉันว่าฉันยังแข็งแกร่งไม่พอหรอก ออกมาถึงเรานะครับ ถ้าฉันมี5เข็มกลัดนะครับ นั่นแหละคือความแข็งแกร่งของฉันแสดงว่าอาจจะสู้ได้นะ อ่ะหลับได้หลับซะหน่อย หลับแล้วเยี่ยมครับ โอเคเจอละ มันหนาวจังเลยนะที่เนี่ย ฉันไม่ได้เตรียมใจสำหรับหิมะมาเลย อ้าวสวัสดีฉันชื่อกาเดเนียนะฉันเป็น gym leader ของเอเทเนียซิตี้นะ อะไรนะนายเป็น challenger อย่างนั้นเหรอ นี่นายกำลังบอกว่านายมาเพื่อมาท้ามาตามหาฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ฉันขอโทษนะ ฉันชอบโปเกมอนธาตุพืชมากเลยล่ะ นายเห็นไหมว่าฉันเนี่ยจับสโนเวอร์อะชิบหายละเราก็มีเหมือนกัน มันคือโปเกมอนที่เป็น Grass type แล้วก็ Ice type โปเกมอนด้วยนะ ไม่ก็ตาม ฉันตอนนี้ไอ้ลูกเห็บมันตกอยู่นะ ฉันไม่ได้เตรียมตัวมา ฉันจะมา try again another time ฉันมาบัลหลังแล้วกันโอเคยังไม่ได้จับนะครับ เอาละยังไงก็ตามเดี๋ยวฉันจะกลับไปที่ยิมก่อนฉันจะรอที่นั่นนะเทรนเนอร์บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยว part นี้เราจบกันไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็นานละแล้วก็ เรียกว่า เดี๋ยวตัดเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าผมจะไปเก็บเวลน้องๆก่อนเลยโอเคครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะบ๊ายบายครับ